ถ้าตอนนี้นะถ้าเรารู้สึกร้อนแล้วนะ จะบอกว่าเราร้อน คำว่าเรานี่มันจะชินกับการเอามาใช้ ตอนนี้ร้อนจังเลย ตอนนี้ง่วงจังเลยเราง่วง อย่างนี้นะ จริงๆแล้วง่วงมันปากแหกไม่มีเรา แต่เรามาบอกว่าเราง่วง กลายเป็นว่าตัวเราเข้ามาปนกับความง่วง จริงง่วงไม่มีใครง่วงอยู่ที่ไหน <laughs> นะในสี่ฐานนี้ง่วงอยู่ที่ไหน <laughs> อ้าว เวทนา เวทนาก็คือ ความสุข กายสุขใจ ทุกข์ กายทุกข์ใจ แล้วก็ความไม่สุขไม่ทุกข์เรียกว่า เฉยเฉย เฉยเฉยนี่เรียกว่าอุเบกขา วันนี้นะ ตอนนี้รู้สึกยังไงมั่งคะ ใครทุกข์ใจมั่งตอนนี้ <laughs> มีใครทุกข์กายมั่งตอนนี้อย่างนี้นะ ถ้าความรู้สึกทุกข์กายเกิด มันจะทุกข์ใจนะคะ เพราะว่า มันอาศัยกันสองอย่างเนี้ยกายกับใจอาศัยกัน ถ้าเกิดทุกข์กายปั๊บ เดี๋ยวความรู้สึกทุกข์ใจจะเกิด ในขณะนี้รู้สึกตัวไหม ว่าความรู้สึกทุกข์ใจเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้นะถ้าสังเกตใส่ใจในอาการทุกข์ใจก็เรียกว่า กำลังมีสติระลึกรู้อยู่ เมื่อมีสติระลึกรู้อยู่ตัวนี้นะ บ่อยๆเนืองๆบ่อยๆเนืองๆจะเห็นความทุกข์นี้ไม่ใช่เราทุกข์ละ เดี๋ยวเขาจะแยกเขาเองสติระลึกรู้อยู่ในอาการความรู้สึกนี้บ่อยๆเข้า อันนี้เอาตามหลักอภิธรรมนะแต่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านก็เอาไปสอนของท่านตามแนวของท่านอันนั้นอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เอาหลักของพระอภิธรรมว่าเวทนาเนี่ยเป็นความสุขความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้มีจริงไหม มีจริงหรือเปล่าคะ คุณลุงไม่มีเหรอคะคุณลุงไม่มี
มันถ้าพูดขึ้นมาถึงจุดหนึ่งมันก็เป็นอารมณ์
ใช่
ซึ่งว่า ถ้ารับรู้ได้ว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นจิต
ถามว่าสุขใจมีไหม
ก็มี
ทุกข์ใจมีไหม
ทุกข์ใจก็มีสุขใจมีแต่ถ้าเรารู้เท่าทันมันก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์มาก
ถ้ารู้เท่าทันตอนนั้นไม่มีความทุกข์เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีความ เหมือนกับว่า ความสุขด้วยตัวตัณหาจะไม่มีด้วยแต่เป็นความสุขด้วยมหากุศลค่ะคุณลุง
เฉยๆแต่
สุขใจด้วยมหากุศลได้
ได้
บุญเกิดค่ะบุญเกิดแล้วก็สุขใจได้ แต่ถ้าบาปเกิดแล้วสุขใจมีไหมมีค่ะตัณหาชอบ โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วรู้แล้วอู้ได้แล้วได้แล้วดีใจจังเลยชอบจังชอบจังที่รู้ทันที่รู้ทันชอบจังชอบจังเนี่ยตัณหาเกิดนะระวังนะ <laughs> ไม่มหากุศลก็ไม่เกิดก็ได้นะตอนนี้ นะอันนี้บอกให้ฟังก่อนว่าก่อนที่จะมรรคจิตจะเกิด โสตาปฏิมรรคจิตนะ สกทาคามิมรรคจิตอนาคามิมรรคจิตอรหัตตมรรคจิตสิ่งนี้จะเกิดมีที่มาค่ะ พูดเล็กน้อยก่อน เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วไปเรียนชั้นข้างหน้าแล้วก็มีเรียนชั้นสูงขึ้นไปอีกแต่ต้องดึงเอามาพูดในตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเหมือนกับว่าเราท่องอย่างเดียวเราไม่มีความเป็นไปเป็นมาเลยอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมายังไงใช่ไหมคะ เนาะ อันนี้นะ เวทนา จิตเนี่ย เป็นตัวรู้อารมณ์อย่างเดียวจิตนี่นะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยว ตัวนี้ค่ะเรียกว่ารู้อารมณ์อย่างเดียว หรือว่ารับอารมณ์อย่างเดียวเลย อารมณ์นี้เคยคุยกันเอาไว้แล้วก็คือมี6อย่างใช่ไหมคะ อารมณ์มี6อย่างนะ เป็นตัวรู้ตัวรับเลยนะคำว่าอารมณ์เนี่ยนะ รู้อารมณ์6ได้เลยรับอารมณ์6ได้เลยนะ รู้นิดเดียวรับนิดเดียวนะ แต่ใน ที่ท่าน มีตำราเขียนเอาไว้นะคะว่า รู้จิต อนุเนี่ยแปลว่าตามเนี่ยนะอย่างนี้นะจิตตะ อนุ สติ ปัฏฐาน จิตนี่คือรู้ อารมณ์หรือว่ารับอารมณ์ อนุเนี่ยแปลว่าตาม อนุเนี่ยนะคะแปลว่าตามสติระลึกรู้ ปัฏฐานก็คือที่ตั้ง แห่งการระลึกรู้ ทีนี้ถ้าแปลออกมาก็คือว่า จิตเนี่ยนะคะเป็นที่ตั้งแห่งการระลึกรู้นะคะ ตัวไหนที่จะระลึกรู้ก็คือตัวสติค่ะ สติไประลึกรู้ ตาม จิต เข้าใจใช่ไหมฮะสติระลึกรู้ตามจิต คือจิตเนี่ยเขาเป็นฐานเป็นที่ตั้ง ให้สติเข้ามาระลึกรู้ อันนี้คำแปลนะ แต่คนที่จะมาระลึกรู้อย่างนี้ได้เนี่ย คนนั้นต้องสั่งสมบารมีมาเยอะมากที่จะรู้เรื่องอย่างนี้นะ แต่บางตำราท่านบอกว่าอย่างนี้ที่ท่านสอนมานะบอกว่า เมื่อ จิตโกรธ ก็รู้ว่า โกรธ อย่างเงี้ย ท่านสอนให้ดูอย่างนี้ เมื่อจิตโลภอยากได้ก็รู้ว่าโลภเมื่อจิตหลง เผลอไม่รู้สึกตัวตอนนั้นก็รู้ว่าหลงเผลอไม่รู้สึกตัวเมื่อจิต มีความ ทะเยอทะยาน มีมานะเกิดขึ้นมามีการเปรียบเทียบก็รู้อย่างเงี้ยให้รู้ทัน ในสิ่งที่มีที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ นี่อย่างหนึ่งนะแต่ถ้ามารู้อารมณ์ตรงๆอย่างนี้ต้องบุคคลนั้นต้องสั่งสมมาจริงๆค่ะการรู้อารมณ์ของจิตนี่มันนิดเดียวเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นนามธรรมค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นนามธรรมไม่ว่าจะจิตไม่ว่าจะสติเป็นนามธรรมทั้งนั้น ซึ่งจับต้องสัมผัสไม่ได้รู้ได้ รู้สึกได้แต่จับต้องสัมผัสไม่ได้นะคะอันนี้เรียนรู้ไปนะ แล้วก็ ในตัวของ ตัวธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็แยกออกมานะธรรมะ ก็เอาขึ้นข้างหน้าซะก็ตัวนั้นก็เหมือนกันตัวธรรมะ ธรรมะทั้งหลายมีอะไรมั่ง ธรรมะเนี่ยนอกจากตัวกายตัวเวทนาตัวจิตแล้วนอกนั้นเป็นธรรมะหมดนะว่าโดย สภาวะที่เกิดขึ้นโดยมากเลยเนี่ยมีถีนมิทะก็ได้โอ้ขอโทษนะ ถีน มิทะ หรือว่า อุทธัจจะ ได้ กุกกุจจะได้ ได้หมดเลย มีเยอะ ตัวนี้นะคะมีเยอะเดี๋ยวเราเรียนเจตสิกเราถึงจะรู้ตรงนี้เยอะขึ้น นะ ไอ้นั้นถีนมิทะนี่ เป็นอารมณ์มา ต้องถูกรู้ ถูกอะไรรู้ ถูกสติรู้ค่ะ ต้องถูกสติรู้ก็คือระลึกรู้ในความง่วงนั้นบ่อยๆพอมันซึม มันยังไม่หลับ จริงไหมฮะ ในขณะที่ซึมยังไม่หลับนะคะอย่าคิดว่าซึมคือหลับนะไม่ใช่ ในขณะที่ซึมอยู่อย่างเงี้ยตาลอย นั่นแหละช่วงนั้นแหละให้ดูมัน แล้วมันก็จะตื่นขึ้นมา <laughs> มันก็จะตื่นขึ้นมา แล้วก็จะเห็นว่า อาการที่ซึมซึมนั่นแหละเอ้ย ยิ่งดึงลงไปดึงลงไปนะถอย ถอยถอยถอยจากเสียงนะค่อยๆหลีเสียงตัวเอง <laughs> หลีหลี นั่นแหละอาการที่แบบว่าซึมซึมซึมนั่นแหละไปสังเกตตรงนั้นนิดเดียวเองตัวนั้นแหละเรียกว่าถีนะ มิทะก็คือตัวที่ มันถอย มันจะถอยออกไปตัวที่ซึมต่างหากตัวที่ถอยต่างหากนะคะ <laughs> ต้องแยกให้ออกนะ